สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับ นี่ตัวนี้เรียกว่า Lion
เอาจริงๆ
อืม Lion
เป็นเรื่องจริง
นี่มาดูนะครับนี่ Lion เดิน อืม นะครับ สิงโต อ่า ประมาณนี้นะครับ Lion
อ๋ออ๋อ
ต่อไปก็ Dog อืม นี่ Dog ว้าว ไปก็ Dinosaur นี่ ไงครับ นี่ Dinosaur คอยาวด้วย นะครับ
อะไรนะ
โอ้มีเสียงด้วย
เอาที่มาที่มาที่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ อยู่ที่ทะเลนี่เห็นไหมเราอยู่ที่ที่ทะเล อืม
แห้งแล้ว
อืมอ่า ต่อไปนี่ Buffalo ควายสีม่วงนะครับ Buffalo
เรามาดูเจ้าสิบล้อ เดี๋ยวดู สิบล้อโมสิบล้อโมเดี๋ยวดูลองดูสิบล้อโมกันเลยเนี่ย
นี่
เป็นไงมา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 
Horse นี่ horse horse
ยกล้อ
ม้านะครับ horse ม้า
สิบล้อยกล้อแล้ว
นี่ม้าเดินอย่างนี้
ถอยหลังเดินหน้า อ่าไปดู มีเจ้าไดโนเสาร์ด้วยจับเจ้าไดโนเสาร์เข้ากันเลยครับอ่ามีเจ้าไดโนเสาร์ด้วย
อืม Cow
ไปด้วยนะครับ
อืม
ไดโนเสาร์บอกไปด้วยไปด้วยนะครับไปลงห้องโอ้โห
แล้วนี่ elephant อุ้ย
จังหวัดแท้อ้าวเลี้ยว
อืม elephant
โอ้
อืม ต่อไป fish
ลุยเข้ามาเลย
โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย